ก็สวัสดีครับคุณผู้ชมครับในวันนี้นะฮะเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการ ถ่ายรูปแบบหล่อๆนะฮะแล้วก็นำภาพหล่อๆเนี่ยนะฮะเอาไป อัพใน Instagram เฮ้ยไม่ใช่ Instagram ครับ Twitter ฮะ Twitter นะฮะก็ผมจะแคปภาพโดยการกด Alt นะครับค้างไว้แล้วกดตัวพินเนาะ อย่างที่เราแคปหน้าจอ ก็เป็นการแคปหน้าจอ คอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ประมาณนั้นเนาะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวรอให้ได้ภาพสวยๆกันนะเดี๋ยวมุมก่อนหามุม นะมุมนี้เลยผมต้องการนะครับ แคปเรียบร้อยนะฮะ จากนั้นเนี่ยนะครับเราก็เข้าไป DC ครับผม Discord เลยนะครับ หาลิงก์นะครับสักที่หนึ่งเนาะอันนี้เป็น เซิร์ฟของผมนะครับก็วัดรูปนะครับแล้วก็คัดก็คือ Control แล้วก็ V ได้เลยเนาะ วางแบบนี้นะครับ เมื่อเราได้รูปมาแบบนี้แล้วนะครับให้เราเนี่ยฮะกดคลิก1ครั้งนะครับ คัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้เห็นไหมฮะคัดลอกลิงก์ ป้าบนะฮะแล้วนี้ก็เราก็ได้ลิงก์เรียบร้อยแล้วเนาะจากนั้นเนี่ยเราก็ เข้าไปใน เกมนะครับ กดมือถือของเราขึ้นมาเราจะโพสที่ Twitter นะฮะ โพส Twitter เนี่ยแน่นอนว่านะ เราก็กดตรงนี้ปั๊บตรงนี้ลิงก์นะฮะเราก็ใส่ URL ลิงก์ เป็นภาพนะครับเป็นภาพลงไป มุมนี้หล่อไหม นะฮะมุมนี้หล่อไหมเพื่อนๆแค่นี้ฮะแล้วโพสเข้าไปเห็นไหมฮะมันก็จะได้ภาพแบบนี้ขึ้นมานะแค่นี้เองง่ายๆนะครับ ง่ายๆเลยนะครับก็ถ้าหากว่าใครที่ชอบนะครับในสำหรับประเทศนี้นะฮะก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับเข้ามาสนุกกันมาเล่นด้วยกันนะครับ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับประเทศคูสวอลนะครับ ก็ ผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปเอาไว้นะฮะสำหรับลิงก์ประเทศนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เอาเป็นว่า มาเจอกันนะครับมาเจอกันนะครับ